กราบสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเดินทางช่อง YouTube Osod ซาเนาะทุกคนเนาะ Osod Channel เด้อช่องบ่าวลาวโอสถเด้อมื้อนี้เราก็จะมาหาพี่ๆเพื่อนๆมาเบิ่ง สิบแปด แขวงของประเทศลาวนะ สิบแปด จังหวัดของประเทศลาวนะครับ ที่จริงมี สิบเจ็ด จังหวัดนะครับ แล้วก็ หนึ่ง เขตปกครองพิเศษนั่นคือนครหลวงเวียงจันทน์รวมๆกันเป็น สิบแปด นะฮะทุกคนโอเค อันนี้เป็นชื่อแขวงนะฮะทุกคน จังหวัดนั่นเองชื่อจังหวัดเนาะโอเค แขวงที่หนึ่งก็คือ แขวงคำม่วนเนาะ จังหวัดคำม่วนนะฮะทุกคน แขวงที่สองก็คือแขวงจำปาสักเนาะทุกคน จังหวัดจำปาสัก แขวงที่สามแขวงเชียงขวางเนาะจังหวัดเชียงขวาง อ่าแขวงที่สี่แขวงไชยบุรีเนาะจังหวัดของโอสถเองเนาะ จังหวัดของบ่าวโอบ่าวลาวโอสถอยู่เองเนาะแขวงไชยบุรีนะฮะทุกคนจังหวัดไชยบุรีเนาะ แขวงที่ห้าแขวงไซสมบูรณ์นะฮะแขวงไซสมบูรณ์ จังหวัด ไซสมบูรณ์เด้อทุกคน แขวงที่หกแขวงเซกองนะฮะจังหวัดเซกองเด้อ แขวงที่เจ็ดแขวงบริคำไซนะฮะจังหวัดบริคำไซเด้อ แขวงที่แปดแขวงบ่อแก้วนะฮะจังหวัดบ่อแก้วเด้อทุกคน แขวงที่เก้าแขวงพงสาลีเนาะจังหวัดพงสาลีนั่นเองทุกคน แขวงที่สิบแขวงเวียงจันทน์นะฮะจังหวัดเวียงจันทน์นั่นเองทุกคน แขวงที่สิบเอ็ดแขวงสาละวันนะฮะจังหวัดสาละวันนั่นเองทุกคน แขวงที่สิบสองแขวงสะหวันนะเขตนะฮะจังหวัดสะหวันนะเขตนะฮะทุกคน แขวงที่สิบสามนะแขวงหลวงน้ำทานะฮะจังหวัดหลวงน้ำทานั่นเองทุกคน แขวงที่สิบสี่แขวงหลวงพระบางนะฮะเมืองมรดกโลกของประเทศลาวจำปาสักก็ใช่นะเมืองมรดกโลกนะฮะ จังหวัดหลวงน้ำทานะฮะทุกคน แขวงที่สิบสี่แขวงหลวงพระบางนะฮะอุ้ย ก็อ่านไปแล้วเดี๋ยวทุกคนต้อง แขวงที่สิบสี่แขวงหลวงพระบางจังหวัดหลวงพระบางนั่นเองทุกคนโอเคเนาะแขวงสิบห้าแขวงหัวพันนะจังหวัดหัวพันนั่นเองทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทรศัพท์นี่ก็ได้ จังหวัดที่สิบหกแขวงอัตตปือนะฮะจังหวัดอัตตปือนะฮะทุกคนแขวงที่สิบเจ็ดแขวงอุดมไซนะจังหวัดอุดมไซเด้อทุกคนเด้อ เขตปกครองพิเศษนั่นก็คือนครหลวงเวียงจันทน์เป็นนครหลวงของประเทศลาวนะฮะ ประเทศลาวมี หลายชนเผ่านะฮะเราเคยไลฟ์สดไปแล้วเด้อทุกคน มีหลายแท้เนาะอันนี้ก็เป็นแขวงแต่ละแขวงของประเทศลาวเด้อทุกคนนี่นะฮะโอเคเนาะทุกคนเนาะสิบแปดแขวงของประเทศลาวสิบแปดจังหวัดนั่นเองทุกคนนะฮะ พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวก็ได้รู้ด้วยนำกันเนาะได้รู้ไปด้วยกันเนาะอ๋อ ย้อนกลับมาดูอีกได้เด้อขอบคุณทุกคนทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ของบาโอคอมเมนต์มาขอบคุณมากนะครับทุกคน โอเคทำคลิป เกี่ยวกับแขวง ของสิบแปดแขวงของประเทศลาวและสิบแปดจังหวัดของประเทศลาวนะฮะทุกคนโอเคฮะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป